Patch หนึ่งจุดหนึ่ง ของ Wuthering Waves ครับเป็นอะไรที่น่าสนใจมาก แล้วก็มีข้อมูลหลุดออกมาเยอะทีเดียวนะครับ ดังนั้นในคลิปนี้ผมก็จะรวบรวมข้อมูลมา โดยเฉพาะข้อมูลจากซอสโดยตรงหรือว่านายคนเนี้ยที่ผมไปดูมาแล้วบอกว่าโอ้โหหมอนี่แม่งทายผลแม่นดีกับพวกแม่นกว่าพวกที่ให้คอมเมนต์ใน Facebook สิ <laughs> ที่นี่ครับผมก็ไปดูซอสของนายคนนี้มาแบบไปดูแหล่งว่าเขาโพสต์อะไรบ้าง แล้วก็อัปเดต leak ข้อมูลต่างๆ นานาใดๆบ้างก็หยิบข้อมูลพวกนั้นนะครับมาสรุปแล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆฟังก่อนอื่นนะครับคลิปนี้จะ contain หรือว่าประกอบไปด้วยประกาศจาก Official หลักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น หรือจริงๆอาจจะน้อยกว่านั้นประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำอย่างเช่นวันประกาศเปิดตัวหรือว่า เนื้อหาที่เขาบอกว่าจะมีแน่ๆ ในเนื้อหาหลักที่ Official ประกาศกับที่เหลือครับ Let's say ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นข้อมูลที่หลุดมาจากซอสนายคนเนี้ยที่ผมไปหามา แล้วก็เป็นข้อมูลที่ว่าอาจจะมีหรือไม่มีก็ได้เป็นข่าวลือ หรือว่าเป็นอาจจะข้อมูลที่เขาแบบมั่วขึ้นมา แต่หลายๆสำนักบอกว่านายคนนี้ ตรงที่สุดแล้วทายผลบอลแม่นที่สุดแล้ว ผมก็เลยหยิบข้อมูลของคนนี้มาแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ แล้วก็สุดท้ายผมก็แบ่งข้อมูลต่างๆเป็น สี่ หมวดหมู่นะครับ หมวดหมู่แรกเป็นเนื้อหาหลัก เนื้อหาต่างๆ อย่างเช่น map ใหม่เอ่อ Echo ใหม่ มีอะไรบ้างอะไรยังไง ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในเนื้อหาหลักหรือว่าเนื้อหาใหม่ หัวข้อเนื้อหาใหม่นะครับอันที่สองครับ หัวข้อต่อไปที่ผมจะพูดคือหัวข้อของกิจกรรมใหม่ครับผม กิจกรรมใหม่มีอะไรบ้าง มีอะไรน่าสนใจบ้าง แล้วก็ควรจะทำยังไงบ้าง เตรียมตัวยังไงบ้าง ซึ่งก็อยู่ในหัวข้อทั้งนี้ทั้งหมดนะครับ หัวข้อที่ สาม ครับผม หัวข้อที่ชื่อว่า Quality of Life หรือคือสิ่งที่ทำให้ผู้เล่นเนี่ยเล่นเกมได้สะดวกสบายยิ่งขึ้น อย่างเช่นเพิ่มจุดที่ทำให้ผู้เล่นสามารถยิงปืนใหญ่ก็ไอตัวสลิงครับ สามารถสลิงไปมาได้ง่ายยิ่งขึ้น หรือว่าเพิ่ม เอฟ พี เอส ที่เป็นข่าวลือว่าเขาจะเพิ่ม เอฟ พี เอส ให้เกมมันไหลลื่นขึ้น ทั้งหมดก็อยู่ในหัวข้อ Quality of Life นะครับ หัวข้อที่ สี่ ครับผมเป็นหัวข้อเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าอะไรดี หัวข้อตัวละครครับผมตัวละคร jinshi แล้วก็หัวตัวละคร changli ที่ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าจะมา แต่ในหัวข้อนี้เราจะบอกกันเพิ่มมากขึ้นอย่างเช่นว่าของอันเนี้ยที่ต้องฟาร์มควรจะฟาร์มอะไรบ้าง แล้วของที่ drop เนี่ยมัน drop จากไหนอาวุธชิ้นเนี้ยที่เขาจะมาเนี่ยมันมีเอฟเฟกต์มีอะไรบ้างเนี่ยเราก็จะอยู่หัวข้อที่ สี่ หัวข้อของตัวละครครับผม ดังนั้นแล้วหากคุณผู้ชมอยากดูหัวข้อไหนก็กด skip ไปตามจุดปลาไข่ปลาที่ผมจะปักไว้ได้เลยนะครับ แล้วก็มีหัวข้อย่อยๆข้างในอีกนะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยครับผม ก่อนจะพูดถึงหัวข้อแรกนะครับ เรามาพูดถึงเวลาเปิดตัวก่อนดีกว่า เขาบอกว่าเวลาเปิดตัวของ patch หนึ่งจุดหนึ่ง จะมาในวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน ปี สองพันยี่สิบสี่ หรือก็คือประมาณ สอง อาทิตย์หลังจากที่คุณดูคลิปนี้นั่นแหละครับ ตัวเวลาเปิดตัวยังไม่แบบว่าเวลาที่เป็นนาฬิกาครับยังไม่บอกแน่ชัด แต่เขาบอกกันว่าประมาณ สิบ โมงของจีนดังนั้นก็ตีไปว่า เก้า โมงไทยนะครับ ซึ่งส่วนนี้ยังไม่ confirm นะครับ อาจจะเป็น สิบเอ็ด โมง หรือว่าอาจจะเป็นเปิดเร็วกว่าเป็น เจ็ด โมงก็เป็นได้นะครับ ทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันว่าเขาจะเปิดกี่โมง แต่เปิดแน่นอนว่าวันที่ ยี่สิบแปด นะครับผม แล้วก็มีลือกันว่าเขาจะเปิดให้ดาวน์โหลด patch เนี่ยบอกว่าดาวน์โหลดล่วงหน้าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ทีเดียวเชียว หัวข้อแรกครับมาหัวข้อเกี่ยวกับเนื้อเรื่องหรือว่าเนื้อหาทั้งหมดใน หนึ่งจุดหนึ่ง กัน เนื้อหาที่ผมอยากจะพูดเนื้อหาแรกก็จะเป็นเนื้อเรื่องนั่นแหละครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องถ้าคุณเล่น หนึ่งจุดศูนย์ จบไปมันก็จะออกค้างคานิดหน่อยดังนั้นเขาก็จะ continue หรือว่า มีต่อในเนื้อหา ใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง อย่างแน่นอน โดยเนื้อหาใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง เขามีขึ้นชื่อว่าเอ่อ Mountain ครับ Firmament นะครับผมหรือว่า เอ็ม ที Firmament ซึ่งผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกป่ะนะ ถ้าผมอ่านผิดก็ correct ผมหน่อยหรือว่าแก้ไขให้ผมหน่อย ผมอ่านว่า Firmament ไปก่อนแล้วกันนะครับผม ไอ้ภูเขาเนี่ย เพราะเป็นภูเขาใช่ไหม ไอ้ภูเขาเนี่ยมันจะมี map ใหม่ให้คุณเล่นเลยเป็นโซนใหม่ไปเลย แล้วก็โซนเนี้ยครับเขาบอกว่านอกจากมาพร้อม quest หลักแล้ว ก็จะมี quest ย่อยอีกประมาณ ห้าสิบ quest ให้คุณเล่นเลยทีเดียวเชียว ซึ่งพอรวม quest หลัก quest ย่อยและการสำรวจทั้งหมดนะครับ มันมามากกว่าเขาเรียกว่าอะไร คุณจะได้เพชรมากกว่าเออ ไม่ไม่รู้ตัวเลขอะแต่ว่าเอาเป็นว่าคุณไปเปิดในกาชาได้ถึง หนึ่งร้อย roll ทีเดียว หนึ่งร้อย roll นี่สายฟรีนะครับ ไม่ใช่สายเติมเงินแต่อย่างใด ถ้าคุณเขาบอกว่าถ้าคุณเติมเงินอย่างเงี้ยหรือว่าเติมพวก Battle Pass รายเดือน มันจะมากไปถึง หนึ่งร้อยสิบแปด roll หนึ่งร้อยยี่สิบ roll ทีเดียวเชียว แต่สำหรับสายฟรีแล้วถ้าคุณตั้งใจเล่นนะกับสำรวจโหมดเล่น quest ทุก quest นะคุณได้มากกว่า หนึ่งร้อย roll เชียวนะ ซึ่งเป็นจำนวนที่เยอะมาก เอาเป็นว่าถ้าคุณไม่ดวงซวยจริงๆ ผมว่าก็มีสิทธิ์ที่จะได้ตัวละคร patch หนึ่งจุดหนึ่ง หนึ่ง อ่า หนึ่งจุดหนึ่ง ทั้งคู่นะครับผม ถ้าคุณไม่ดวงซวยย้ำนะ ถ้าคุณไม่ดวงเฮงซวยสิงคโปร์ แบบผมเองแหละ โอเค เพชรทั้งหมดนะครับ สามารถหาได้ฟรี ต่อมาเป็นไปได้ว่าครับผมมีข่าวลือว่าเป็นไปได้ว่าเนื้อหา หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย ตัวตัวเอกหลักของเรานะครับ จะมีธาตุใหม่ ตอนนี้เรามีธาตุอะไรธาตุแสงแล้วแล้วก็ธาตุธาตุฮาวอกธาตุมืดแล้วใช่ไหมแล้วก็จะมีธาตุใหม่ ที่เขาลือกันว่าจะเป็นธาตุสายฟ้านะครับเขาลือแค่นี้เลยว่าจะมีตัวตัวละครหลักของเราเนี่ยจะได้ธาตุใหม่ จะได้ร่างใหม่เป็นธาตุสายฟ้า แต่ก็ลือแค่นี้ไม่มีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เนื้อหาต่อไปครับ ไอ้ map ใหม่ Mountain Firmament เนี่ยเป็น map ภูเขาใช่ไหมครับภูเขาก็สูง ดังนั้นก็เป็น map ที่เน้นแนวเล่นกับหิมะ เป็น map ที่มีความหนาว มีหิมะตกภูเขาสีขาว แล้วก็มีเมืองใหม่ที่เมืองเนี่ยก็หนาวเหมือนกันทำให้ เอ็น พี ซี ต่างๆใส่ชุดหิมะกันนะครับผม แล้วก็มันมีบางเกาะอย่างเช่นเกาะที่ชื่อว่า Black Shore Island นะครับ จะมีการขยายและเพิ่มเกาะเล็กๆ รอบๆนะครับผมแปลว่ามีการ remodel redesign แล้วก็เพิ่มเกาะเล็กๆ ให้คนเดินไปเหยียบได้รอบๆเกาะตัว Black Shore นะครับเนื้อหาต่อไปครับ คือเขาจะเพิ่มบ่อน้ำร้อนหรือว่าบ่อออนเซ็นไว้ให้คุณใน map ใหม่ใน Mount Firmament นะครับ ซึ่งบ่อเนี้ย มีประโยชน์ที่ว่าถ้าคุณเข้าไปแช่ในบ่อมันจะเพิ่ม healing หรือว่าเพิ่มการ heal โดยที่คุณไม่ต้อง warp เสาใหญ่ต่อไปก็แค่นั่งแช่ในบ่อเพื่อการเพิ่ม heal แต่เขาก็ไม่ได้บอกว่าอัตราการ heal นะครับว่า heal แบบเข้าไปปุ๊บ heal ได้เลือดเลือดเต็มเลยหรือเปล่าว่าต้องแช่สักพัก แล้วก็ผมการใส่ออนเซ็นมาอย่างเงี้ยผมว่ามีสิทธิ์ลุ้นพวกอีเวนต์ต่างๆนานาครับอีเวนต์เล็กๆน้อยๆหรือก็ quest ต่างๆนานาแต่ส่วนนี้เขายังไม่บอกกันนะครับทั้งหมดนี้ก็เป็น leak เหมือนกันครับยังไม่แน่ใจว่าจะมีไม่มี เนื้อหาต่อไปครับ puzzle แบบใหม่ครับผมมันมี puzzle แบบใหม่ให้คุณลองเล่น แต่ก่อนก็จะมี puzzle แบบ Tetris เรียงบล็อกต่างๆ เขาก็จะเพิ่ม puzzle ที่มีลูกเล่นมากกว่าเดิม ให้คุณเล่นแก้ไขปริศนาแล้วก็ได้เพชรไปนะครับเนื้อหาต่อไปครับผมเป็น challenge แบบใหม่นะครับ challenge แบบใหม่นี้แต่ก่อนเรามี challenge แบบว่าวิ่งไปถึง จุดที่กำหนดภายในระยะเวลาที่กำหนดหรือว่าเล่นเป็นนกบินผ่านห่วงใช่ไหมครับ challenge ใหม่นี้ก็จะเป็นแนวนั้นจะเป็นคราวนี้ก็จะเป็นไถเซตไถสโนว์บอร์ดนะครับผม ซึ่งเนื้อหาหลักเขาเรียกว่าอะไร ตัวเนื้อหาหรือว่ารายละเอียดยังไม่รู้แต่ว่าจะเป็นน่าจะไถสเก็ตบอร์ดเก็บเหรียญนะครับผม เนื้อหาต่อไปครับผมมีของให้ไล่เก็บใหม่เหมือนกับไอ้บล็อกสีทองแต่เป็นกระดิ่งสีทองนะครับเขาบอกมาแค่นี้ แล้วก็หลังจากนี้ครับมีบอสใหม่สำหรับประจำอาทิตย์บอสใหม่ชิ weekly นะครับเป็นมังกรผู้พิทักษ์ผมเรียกเป็นมังกรผู้พิทักษ์ละกันเพราะกลัวอ่านชื่อจีนไม่ถูกไอ้ตัวมังกรผู้พิทักษ์เนี่ยจะมีผลกับเนื้อเรื่องหลักเนื้อเรื่องรองต่างๆนานาและเป็นมังกรที่คุณหรือผมเคยเจอในเนื้อเรื่องหลักของ patch หนึ่งจุดศูนย์ ไปแล้วไอ้มังกรผู้พิทักษ์เนี่ยเป็นมังกรที่คอยช่วยเหลือเราในตอนแรกๆแล้วก็เป็นคนเข้าฝันเรามาให้วิสัยทัศน์ต่างๆนานาแล้วก็ตัวท่านเจ้าเมืองกับน้อง jinshi เนี่ยเขาก็บอกในเนื้อหา หนึ่งจุดศูนย์ ว่าตัวมังกรเนี่ยมันมีปัญหาบางอย่างและอาจจะต้องต่อสู้กับมังกรในอนาคตและ patch หนึ่งจุดหนึ่ง ก็มาแล้วนะครับก็คือเขาบอกมาเลยว่าไอ้ตัวเนี้ย Official ประกาศเลยผมเลยกล้าพูดว่าไอ้บอสมังกรเนี่ยมาแน่ มังกรผู้พิทักษ์เมืองก็ต้องมาสู้กับเรานะครับเป็นบอส weekly แล้วมันจะ drop item สำหรับ เอ่อ Ascent หรือว่าวิวัฒนาการตัวละครเป็นปิ่นปักผมสีออกแนวฟ้าๆเงินเงินครามๆหน่อยซึ่งไอ้ปิ่นปักผมอันเนี้ยเป็นไว้ใช้อัพตัวน้อง jinshi มังกรขาวแล้วก็พี่ชางเจ๊ changli ตัวหงแดงนะครับผม ที่จะมาใน patch หนึ่งจุดหนึ่ง ทั้งคู่ตัวบอสเป็นบอสธาตุแสงนะครับแล้วก็มี Sonata Effect หรือว่าเซต combo ใส่กับธาตุแสงครับผม นอกจากนี้ครับมี Echo ใหม่เพิ่มมาอีกเจ็ดตัวทีเดียว ซึ่งผมจะแปะรูปไว้ให้นะแต่ว่าผมไม่ชัวร์เรื่องอ่าธาตุต่างๆนานาจาก leak เขาก็ leak มาแค่ว่ามีเจ็ดตัวซึ่งเป็น cost ทั้ง cost หนึ่งแล้วก็ cost สาม cost หนึ่งก็ cost common แล้ว cost สาม cost elite นะครับ สำหรับ cost สี่เราก็มีตัวใหม่มาไหมไม่มีครับ cost สี่ยังไม่มีครับแต่ว่าเราจะไปเพิ่มบอสโฮโลแกรมตัวใหม่ที่เป็นคอสบอสที่ชื่อว่าคอเรสหรือบอสตัวแรกที่เราสู้ในเกมนี้ครับผมพี่ไร้มงกุฎเนี่ยก็จะเป็นบอสโฮโลแกรมใหม่ให้เราสู้ไล่ตั้งแต่เวลสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเพื่อเก็บเศษไปแลกของต่างๆนานานะครับผม อันนี้ไม่เกี่ยวกับตัวบอสเออเกี่ยวกับบอสแต่ว่าไม่ใช่เกี่ยวกับการระบบการต่อสู้แต่เป็นการ remodel หน้าตาบอสเล็กน้อยเพราะว่าผมคิดว่า ตัวดีไซน์อาจจะมี feed เพราะผู้เล่นอาจจะมี feedback ไปกับบอผู้พัฒนาครับบอกว่าไอ้เหี้ย ตัวละครตัวนี้หน้าตาทุเรศไปหน่อยนะเหมือนปลาบูชนเขื่อนเลยเขาบอกโอ้ยพูดขนาดนั้นเชียวเลย โอ้งั้นแก้หน้าตาให้หน่อยแล้วกันอ๋อไม่ใช่นะครับจริงๆผมคิดว่ามันหน้าตาเหมือนกันเกินไปดังนั้นพอพูดถึงหน้าตาเหมือนกันเกินไป คุณต้องคิดถึงบอสตัวอะไรครับติ๊กตักติ๊กตัก Thunder Mephis กับ Tempest Mephis ครับผมเป็นตัวละครที่มี Sonata Effect เป็นสายฟ้าสองตัวละครนี้หน้าตาค่อนข้างคล้ายกัน เขาก็ได้ remodel ตัว Tempest Mephis ให้มีหน้าตาที่แปลกแยกมากขึ้นนะครับไม่ใช่หน้าตาทุเรศหรอกหรือว่ามันหน้าตาทุเรศจริงๆวะ โอเคเนื้อหาต่อไปครับผม เพิ่มอาหารมาอาหารพิเศษมาเพิ่มมาสองอย่างนะครับสองจาน อาหารสองจานนี้มาจากตัวละครสอง สองตัวที่เราจะได้เปิดใน หนึ่งจุดหนึ่ง ครับ จานแรกครับเสิร์ฟโดยน้อง jinshi มังกรขาว โดยอาหารของน้อง jinshi เนี่ยเพิ่ม critical ของทีมทั้งทีมนะครับ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็นระยะเวลา สามสิบ นาที ส่วนอาหารของเจ๊ changli หงแดงของเราเนี่ยเพิ่ม Energy Regeneration ให้กับทั้งทีม ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สามสิบ นาทีครับ ทั้งสองจานเนี่ย โหดมากเลยนะ ถ้าสมมติคุณไปตีพวกโฮโลแกรมอย่างเงี้ยกินกินสองจานนี้คือแบบโหดเลยนะ เป็นอาหารที่โหดมาก แต่ยังไม่บอกวัตถุดิบนะ มาถึงกับหัวข้อต่อไปของเราครับ Quality of Life คือสิ่งที่ทำให้ผู้เล่นเล่นได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นอารมณ์แบบว่าเสียเวลาน้อยลงเสียทรัพยากรน้อยลงเล่นได้แบบว่าดีขึ้นนะครับ หัวข้อแรกของเราใน Quality of Life ครับคือ <coughs> เขาบอกกันนะว่า ใน หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยสามารถ setting ปุ่มเองได้แล้วหลังจากคุณ Union Level สอง ขึ้นไปคือถ้าสมมติตอน หนึ่งจุดศูนย์ เนี่ยคุณอยากจะเปลี่ยนปุ่ม E เป็น R อย่างเงี้ยมันไม่ได้นะครับเขาล็อกไว้แต่โอเค หนึ่งจุดหนึ่ง มันให้แก้แล้วนะครับผมหัวข้อต่อไปครับลดราคาการอัพระดับ Echo เขาบอกว่าตอนเอ่อเขาเขียนมาว่าเนี่ยการอัพ Echo ตอนนี้มันใช้ Shell Credit แล้วคือเงินเยอะเกินไปดังนั้นเขาก็โอเค มาปรับปรับเปลี่ยนนิดหน่อยก็ลดราคาที่มันต้องใช้จ่ายในการอัพ Echo ต่างๆให้มันน้อยลงนะครับผมต่อไปครับ เวลาเคลียร์ Tacet Field หรือเคลียร์พวกดัน Echo เนี่ยมันจะมี cutscene กวนใจตอนหลังจบใช่ไหมเหมือนที่แบบมันจะมีกล้องโดรน pan รอบๆซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆท่านก็คิดว่ามันจะทำไปทำเพื่อ มันเสียเวลากูไม่นี่กูจะฟาร์มนี่เขาบอกโอเคกูได้รับ feedback แล้วแล้วเขาก็บอกโอเคจะไม่มี cutscene หลังเคลียร์ Tacet Field ครับผมประหยัดเวลาชีวิต ต่อไปครับผมเพิ่มระบบการรองรับ controller มากขึ้นส่วนตัวผมไม่ได้เล่น controller ต้องถามแฟนๆหรือว่าผู้เล่นที่เล่น controller ตอนนี้ว่าเป็นยังไงบ้างครับมันมีปัญหาอะไรเขาก็เขียนมาว่าจะเพิ่มระบบ support controller ให้มันดียิ่งขึ้นนะครับให้ให้รองรับการเล่น controller มันลื่นไหลขึ้นต่างๆนานาต่อไปครับผม อันนี้ดีมากอันนี้เด็ดเลยคุณจดโน้ตไว้เลยปลดล็อก Data Bank Level ยี่สิบเอ็ด ครับผมซึ่ง Level ยี่สิบเอ็ด นี้มันมีอะไรที่น่าสนใจ มีตรงนี้ครับผมขีดเลยนะ จดเลยนะ ไฮไลท์เลยนะ ว่าการันตี drop Echo ทอง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม ความหมายคือถ้าสมมุติ Data Bank คุณ level ยี่สิบเอ็ด แล้วอะครับ เวลาคุณไปตี Echo อะมันจะไม่ออกสีทองแล้วนะครับ ออกสี เอ้ย มันจะไม่ออกสีม่วงนะครับ ออกสีทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ การฟาร์มของคุณนี่จะเลื่อนปรื้ดยิ่งขึ้น สายฟาร์มนี่ยิ้มเลยนะฮะ ผมก็ยิ้มเหมือนกัน คุณก็ยิ้มเหมือนกัน ผมเชื่อ ผมแอบดูอยู่ ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องแบบว่า ไม่ต้องคอมเมนต์ว่า เฮ้ย ผมพี่ ผมไม่ได้ยิ้ม คุณยิ้มอยู่ ทอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เฟี้ยวมาก แต่ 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 จดไว้นิดนึงว่ามันมีข้อแม้ครับว่าเป็นข่าวลือนะครับว่าอันนี้เขาไม่ขนาด leak ยังไม่ชัวร์เลยครับขนาดพวก พวก leaker ยังไม่ชัวร์เขาบอกว่ามีความเป็นไปได้ว่าเงื่อนไขในการปลดล็อก Data Bank Level ยี่สิบเอ็ด นะครับไอตัว เอส โอ แอล สาม แล้ว เอส โอ แอล สาม Phase หรือว่าตัว Level ของ World เนี่ยอาจจะต้องเป็น Level หก ก่อนถึงปลดล็อกตัวนี้ได้ ซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนรวมถึงผมเนี่ย Level World ยังอยู่ที่ ห้า นะครับ เพราะว่าถ้าจะคุณจะปลด phase หก เลย Level World หก เนี่ย คุณต้อง Level ห้าสิบ ก่อนนะครับ ซึ่งยากมากคือคุณจะ Level ห้าสิบ ตอนนี้นะครับผม ต่อไปนะครับผมเพิ่มระบบจุดอ่อนของศัตรูโดยโดยแบบว่าระบบจุดอ่อนเนี่ยเน้นให้พวกตัวละครที่ใช้ปืนหรืออาวุธทางไกลเนี่ยมีจุดอ่อนกับศัตรูจุดจุดแบบว่าศัตรูจะมีจุดอ่อนกับพวกปืนมากขึ้น อย่างเช่นถ้าสมมุติคุณตี damage ดาบเนี่ยปกติคุณตีไป damage หนึ่งร้อยแต่พอคุณใช้ปืนปุ๊บมันอาจจะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับผมแต่ยังไม่มีรายละเอียดใดๆแต่เขาบอกว่าจะเพิ่มจุดอ่อนให้กับศัตรูแน่นอนให้กับศัตรูบางประเภทแน่นอนแผนที่แบบใหม่ครับผมคือ minimap แบบใหม่นั่นแหละ minimap แบบ minimap แบบใหม่เนี่ยสามารถเพิ่มแสดงพื้นที่ใต้ดินแล้วก็แยก layer เพิ่มจุดต่างๆให้ดูง่ายยิ่งขึ้นนะครับผมต่อไปครับผม เพิ่มอุปกรณ์ช่วยเหลือในการเคลื่อนที่มากขึ้นเช่นปืนใหญ่ปืนใหญ่อะไรปืนใหญ่ที่เวลาเรายิงปุ๊บมันจะมีไอ้ตัวสลิงจุดไอ้ตัวจุดสลิงให้ตามฟ้าครับ แบบว่าเคลื่อนที่ระหว่างภูเขาอย่างเงี้ยมันจะมีไอ้ตัว จุดจุดไว้กดสลิงนั่นแหละครับอ่าไอ้ตัวปืนใหญ่เนี้ยก็จะยิงออกมาก็มีจุดสลิงตาม map ตามเขาซึ่งไอ้เขาจะเพิ่มปืนปืนใหญ่เนี่ยให้เพิ่มทั่ว map เลยนะให้ให้เวลาคุณข้ามเขาข้ามคลองข้ามห้วยต่างๆเนี่ยมันรวดเร็วแล้วก็ง่ายยิ่งขึ้นนะครับผม ต่อไปครับผม เขาบอกว่าจะมีระบบปรับปรุงหน้าต่าง quest นะครับให้ สามารถมองเห็นว่าคุณทำ quest ไหนไปแล้วเพราะตอนนี้ถ้าคุณทำ quest เสร็จไปปุ๊บมันก็หายไปจากหน้าต่าง quest ไปเลยจนคุณจำไม่ได้ว่าเอ้ยกูทำ quest ที่ชื่อนี้ไปหรือยังวะ ดังนั้นเขาก็จะทำหน้าต่าง quest archive ขึ้นมานะครับ เพื่อให้คุณเห็นว่าคุณทำ quest ไหนไปบ้างแล้วนะครับ ต่อไปครับผมอันนี้ดีมากนะครับเขาบอกว่าเพิ่ม frame rate เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเป็น fix frame rate ไว้ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสูงสุดนะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกทุกทั้งหมดที่ผมบอกเนี่ยว่าอาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้ ต่อไปอาจจะยัง fix rate หกสิบ มา แต่ถ้า fix rate ร้อยยี่สิบ มาเนี่ย อาจจะดีมาก อันหนึ่งครับผมอย่างที่ผมบอกไปว่านอกจากมันไม่รู้จริงหรือไม่จริงแล้ว มันอาจจะไม่มาตั้งแต่อาทิตย์แรกที่อัปเดตนะครับ มันจะอาจจะมาอาทิตย์ที่สองหลังจากอัปเดตของ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็เป็นได้นะครับ สุดท้ายครับผมในหัวข้อ Quality of Life นะครับ ใน หนึ่งจุดหนึ่ง เขาบอกเลยว่าจะแบบตัวละครแต่ละตัวเนี่ยจะเป็นตัวละคร type ไหน อย่างเช่น ถ้าสมมติคุณเปิดน้อง jinshi มาเนี่ยเขาจะบอกเลยว่าตัวละครเนี่ยเป็นตัวละคร ดี พี เอส นะสายเป็นตัวธาตุแสงนะ skill Resonance นะตัวเป็นตัว skill แรงนะเอาไปเล่นกับครับกับว่าวิธีการเล่นเนี่ยเป็นยังไง ซึ่งตัวนี้ดีมากนะครับทำให้เราไม่ต้องมาเดาเองว่าอย่างพี่อย่างเช่นพี่คาชาโร่สายฟ้าเนี่ย คือหลายคนก็รู้ว่าเป็น ดี พี เอส แหละ หรือว่าแต่สมมติพอหญิงหญิงดินมา น้องหญิงเจ๊สายฟ้าออกมาที่เพิ่งออกไปเนี่ย คนก็ไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมัน ดี พี เอส ล้วนมานะ damage มันหนัก หรือว่าเป็น sub ดี พี เอส เฉยๆ เกมก็บอกให้เลยว่าเออไอตัวเนี้ย ดี พี เอส เลย ไม่ต้องไปคิดเองไอตัวผมบอกให้เลยว่าเป็น ดี พี เอส ก็เป็น ดี พี เอส สิวะ Main Damage Dealer เกมบอกให้หมด เป็น Quality of Life ที่ดีที่สุดแล้ว <laughs> จะไม่ต้องมาคิดเองนะครับ หัวข้อต่อไปหัวข้อใหญ่ต่อไปครับ กิจกรรมใหม่นะครับผม กิจกรรมใหม่มากิจกรรมแรกครับ ประตูลึกลับ หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือประตูที่เราเข้าไปแล้วก็แปลงร่างเป็นเอโคไปตีกับมอน แล้วก็ต่างๆนานา ประตูซุซุเมะนะครับ <laughs> ผมเรียกว่าเป็นประตูซุซุเมะจากอนิเมะซุซุเมะใครรู้จักบ้างยกมือขึ้นคอมเมนต์มาเลย อ่านอกเรื่องกันไปไกลไอ้ประตูลึกลับ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ยเขาจะมีการเพิ่มด่านเพิ่มขึ้น แล้วก็มีการเลือกระดับความยาก แล้วก็ไอ้การเลือกระดับความยากเนี่ยมันจะคูณรางวัลเข้าไป สาม เท่า สี่ เท่า ยิ่งยากมากของรางวัลก็ยิ่งดีครับผม เพิ่มเวโคตัวใหม่นะครับสำหรับสิ่งร่าง ตอนนี้เรามีอะไรบ้างเรามี Inferno Rider มี Crawless แล้วก็มีไอ้เต่าขนองครับ นี่เพิ่มมาเป็นตัวที่ สี่ คือตัวที่ชื่อว่า Thundering Memphis ครับผมตัวคือหรือคือตัวไอ้น่าเกลียดสายฟ้านั่นเองนะครับปลาไหลสายฟ้าติดปีกมาให้เราเล่นนะครับผม เอ่อโอเค กิจกรรมต่อไปครับ กิจกรรมล็อกอินฉลอง เจ็ด วันนะครับ ผมมาตั้งแต่วันแรกของ หนึ่งจุดหนึ่ง เลย เขาบอกว่ากิจกรรม เจ็ด วันเนี่ย ถ้าเข้าครบ เจ็ด วันจะได้ลูกแก้วทอง ห้า แล้วก็ลูกแก้วสีฟ้า ห้า ห้า อย่างละ ห้า นะครับผม กิจกรรมต่อไปครับ กิจกรรมมีชื่อว่า Boss Rush ครับผม กิจกรรม Boss Rush เนี่ยต่อสู้กับศัตรูโดยได้ buff พิเศษ แล้วพอสู้เสร็จก็จะมีแบบว่ามีระยะเวลากำหนดหรืออะไรต่างๆ แล้วพอสู้เสร็จเนี่ยมันก็จะตีตีเกรดออกมาอย่างเช่น D E F หรือว่า A S S S อย่างเงี้ยเพื่อเป็นเกรดออกมาแล้วเมื่อคุณได้เกรดดี คุณก็จะได้ของรางวัลที่ดียิ่งขึ้นครับผมโอเค กิจกรรมต่อไปครับ Tide Seeker ครับผมเป็นกิจกรรมที่เลือกภารกิจต่อสู้แล้วก็รับของรางวัล เอ่อซึ่งผมคิดว่าเขา leak มาว่ามันคล้ายๆกับ quest ประจำวันเนี่ย อย่างเช่นว่าไปตี Monster Class Overlord Overlord ตัวหนึ่ง หรือไปตี หรือว่าไปเก็บ Echo ดึง Echo เข้าไหห้าตัวประมาณนี้ครับ ครับผมตัวละครหัวข้อตัวละครครับหัวข้อใหญ่ตัวละครนะมาดูกับ อ่าน้อง jinshi แล้วก็เจ๊หงแดงนะครับ changli นะครับมาอยู่กับตัวน้องมังกรขาวของเราก่อน น้องมังกรขาวครับเป็นตัวแรกที่ให้เปิดก่อนเจ๊หงแดงนะครับน้องมังกรขาวจะมาตั้งแต่วันที่หนึ่งเอ่อวันแรกที่เปิดตัว หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด นั่นเองครับ ตัวน้อง jinshi เป็นธาตุแสงใช้ดาบใหญ่หรือ broadsword นะครับเป็นของอัพก็เดี๋ยวผมแปะไว้ให้เห็นแล้วนะครับ ของอัพก็ตามนี้ครับ โดยไอ้ดอกไม้เนี่ยครับก็เป็นดอกไม้ที่โผล่ขึ้นใน map ใหม่เท่านั้น คุณก็ไปเดินเด็ดดอกไม้เอานะครับผม ส่วนไอเทมอัพก็เป็นปิ่นปักผมที่ได้จากไอ้บอสตัวนั้นแหละที่ผมบอกไอ้บอสตัวใหม่บอสมังกร ที่นี่ครับไอ้ตัว น้องมังกรขาวเราเนี่ยเป็น Main Damage Dealer คือตัว ดี พี เอส หลักที่เน้น Resonance Skill ครับผม Resonance Skill ก็คือสกิลธรรมดาที่ไม่ใช่ ulti นะครับ อาวุธของน้องมังกรขาวเราเนี่ยมีชื่อว่า Age of ดาบที่มีชื่อว่า Age of Harvest นะครับ เป็น Bronze Blade ซึ่ง status ต่างๆ ผมจะแปะให้ดูนะ เพราะไม่อยากพูด พูดถ้าพูดหมดนี่คอแหบแน่นอน <laughs> ก็คุณก็ pause แล้วก็อ่านได้นะครับว่ามันมี status อย่างไรบ้าง ไปกันต่อครับกับตัวละครเจ๊หงแดง หรือก็คือตัวละคร changli ที่ผมขอเรียกว่าเจ๊หงแดงแล้วกัน เพราะว่าเห็นคอนเซปต์ของตัวละครตอนนี้เป็นอะไรนะเอ่อตะเอ่อเสือขาว หงแดง มังกรฟ้า ไอ้สี่ทิศของของสี่สี่ทิศของของตำนานเล่าจีนนะครับผม ผมก็ขอเรียกเป็นเจ๊หงแดงกัน เจ๊หงแดงครับผมเป็นธาตุฟูอ่า Furious Fusion Furious ครับ <laughs> ขออภัยเป็นธาตุไฟนั่นเองนะครับผมเป็นธาตุฟิวเชียนแล้วก็เป็น ดี พี เอส ที่ใช้ซอสหรือว่าดาบเล็กเป็นหลักนะครับ ตัวน้องเอ่อตัวเจเจเจหงแดงเนี่ย ตัวดอกไม้เองก็จะใช้ เป็นของที่ map ใหม่ดังนั้นคุณก็จะเดินไปเด็ดตามดอกตาม map เหมือนกัน ผมก็เนี่ยเขาเรียกว่าแปะให้คุณดูนะครับผม ส่วนไอเทมไอปิ่นปักผมไอปิ่นปักผมเนี่ยก็เป็นของที่ได้จากบอสมังกรผู้ผู้พิทักษ์เหมือนกันนะครับเป็นบอสใหม่ ก็ไปตามเก็บกันได้ พูดพูดได้ถูกคือถ้าสมมติคุณอยากได้ทั้งน้อง jinshi น้องไออาเจ changli เนี่ยคุณก็ต้องนั่งเก็บออกดอกไม้ที่แบบไม้แล้วก็ปราบไอ้บอสมังกรไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะหาของมาอัพนะครับผม อ่าตัวเจ๊หงแดงเนี่ยจะใช้เน้นสกิล Resonance ที่เป็นสกิลปกติกับสกิล ulti ที่เป็น Resonance Liberation ครับผม หรือคือเป็นตัวที่เน้นทั้งสกิลปกติแล้วก็เน้นสกิล ulti นะครับผมเป็นสายเซนสกิลเอ่อเน้นสกิลนั่นเอง แล้วก็เป็นอย่างที่บอกว่าเป็น ดี พี เอส หรือว่าเป็น damage หลักธาตุไฟครับผมอาอาวุธของเจเนี่ยเป็นดาบที่ชื่อว่า Blazing Brilliance ครับผมอ่า status ผมก็แปะให้คุณดูตรงนี้แหละ pause แล้วก็อ่านกันได้นะครับ เรียกว่ามีเบิ่มๆทีเดียว ที่สุดท้ายครับผมก็จะบอกว่าไอ้ตัวเจ๊เขาเนี่ยมีเนื้อเรื่องตัวละครเป็นของตัวเองนะครับเขายังไม่บอกกันนะว่าน้องมังกรขาวมีเนื้อเรื่องตัวละครไหมแต่เจ๊ changli นี่คือมีเนื้อเรื่องตัวละครจริงๆ และเขาลือกันว่าเจ๊ changli หรือเจ๊หงแดงกับตัวเราเนี่ยตัวเอกของเรามีเคมีที่เข้ากันแล้วก็ไอ้ไอ้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเออขอเสียงหล่อเลยในเรื่องตัวละครเนี่ยเป็นการไปเดทกันของสองตัวละครระหว่าง changli กับเราและในเรื่องเนี่ยมันหวานมากก็ไก่ล้านตัวนั้นก็เตรียมพร้อมที่จะเล่นเนื้อเรื่องแล้วก็ไปเดทกับน้อง changli ได้เลยนะครับเจ๊ changli สิไม่ใช่น้อง เป็นยังไงกันบ้างครับกับข้อมูลที่ผมหามาแล้วสรุปให้คุณผู้ชมฟัง จริงๆผมคิดว่าผมทำละเอียดมากนะบางทีก็อาจจะละเอียดเกิน แล้วก็อาจจะโดนอาคูโรเกมหรือผู้พัฒนา Wuthering Waves เนี่ยสอยเอาได้นะครับ ดัง <laughs> นั้นก่อนอื่นเลยนี่ก็เป็นคลิปแรกที่ผม leak ข้อมูลจริงๆจังๆ แล้วก็ดึงมาจากนายคนนี้ซึ่งนายคนนี้เขาชื่อว่า Wuthering Zeta นะครับ Wuthering underscore Zeta ที่เขาบอกว่า leak เยอะมากแล้วก็ผมเห็นว่าหลายๆเพจหรือว่าหลายๆช่องเองก็เอาข้อมูลมาจากนายคนนี้แหละ ผมก็เลยอ่ะผมก็หาข้อมูลจากนายคนนี้เหมือนกันก็เลยให้คนเครดิตเขาหน่อยแล้วก็ไม่ได้จำเป็นต้องปิดบังอะไร สุดท้ายครับผมก็อยากจะบอกว่าขอบคุณทุกคนที่มารับชมนะครับ แล้วก็อาจจะมีคลิป leak คลิปแรก แล้วก็อาจจะมีคลิปต่อๆไปด้วย แต่ผมไม่แน่ใจว่านโยบายการ leak ข้อมูลเนี่ยมันผิดมากน้อยแค่ไหน มันจะเป็นเทามากน้อยแค่ไหนบางครั้งถ้าเพื่อนๆเห็นว่าเออมันมัน leak เยอะเกินไปนะหรือว่าแบบนี้มันอันตรายนะก็คอยเตือนผมในคอมเมนต์ได้นะครับผมสุดท้ายก็ฝากช่อง NPC Gatip ไว้ด้วยนะครับ กด Subscribe แล้วก็กดคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างกับการ leak ข้อมูลแล้วก็มีตรงไหนน่าสนใจก็คุยกันได้ครับ อย่างที่ผมบอกผมอ่านทุกคอมเมนต์แล้วผมอ่านคอมเมนต์คุณด้วยดังนั้นก็คอมเมนต์มาเลย แล้วก็กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า